เที่ยวอิตาลีฉบับกระเป๋า สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวอิตาลีแบบเจาะลึกกันเริ่มต้นที่โรมเมืองหลวงสุดคลาสสิกที่นี่มีทั้งประวัติศาสตร์ศิลปะ และอาหารอร่อยๆ รอเราอยู่ โคลอสเซียมคือแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ลองจินตนาการถึงการต่อสู้ของนักรบ ในสมัยโบราณดูสิครับ นอกจากนี้อย่าลืมไปชมน้ำพุเทรวีแล้วโยนเหรียญขอพรด้วยนะ จากโรมเราจะนั่งรถไฟไปเวนิสเมืองที่สวยงาม และโรแมนติกที่นี่คุณจะได้นั่งเรือกอนโดล่าชมคลองเล็กคลองน้อย และสัมผัสบรรยากาศที่ไม่เหมือนใคร จตุรัสเซนต์มาร์คคือหัวใจของเวนิสลองแวะชิมกาแฟอร่อยๆที่ร้านดังแล้ว เดินเล่นชมสถาปัตยกรรมสวยๆรอบๆจตุรัส เมืองสุดท้ายที่เราจะไปคือฟลอเรนซ์เมืองที่เต็มไปด้วยงานศิลปะชิ้นเอกที่นี่เป็นบ้านเกิดของศิลปินชื่อดังอย่างไมเคิลแองเจโล หอศิลป์อุฟฟิซีคือสวรรค์ของคนรักศิลปะคุณจะได้ชมภาพวาด และงานประติมากรรมที่สวยงามมากมายนอกจากนี้อย่าลืมไปเดินเล่นบนสะพานเวคคิโอสะพานเก่าแก่ที่มีร้านขายเครื่องประดับสวยๆ เพียบ